เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผมกู้ Coolerist และนี่คือรายการข่าวประจำวันที่ 15 มีนาคม 2565 ครับสำหรับประเด็นแรกในวันนี้ งาน State of Play ครั้งใหม่กำลังจะจัดขึ้นอีกแล้วในวันที่ 17 มีนาคม และในคราวนี้จะเป็นคิวของเกม Hogwarts Legacy ครับ ซึ่งนี่ก็ไม่ใช่เกม Exclusive สำหรับเครื่อง PlayStation นะครับ โดยงานนี้จะใช้เวลาประมาณ 20 นาทีอีกเช่นเคย และจะมี gameplay ใหม่ๆ ให้ทุกคนได้ชมกัน จุดที่น่าสังเกตคือระยะหลังเนี่ย Sony จะชอบจัดงานให้กับเกมที่ใกล้จะวางจำหน่ายครับ แต่กรณีของ Hogwarts เนี่ย แม้ว่าจะมีกำหนดวางจำหน่ายเป็นปี 2022 ก็คือปีนี้มาตั้งแต่แรกนะครับ แต่ระยะหลังเนี่ยก็มีข่าวลือค่อนข้างจะหนักว่าเกมน่าจะ delay ไปปี 2023 แม้ว่าจะยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการก็ตาม อย่างไรก็ดีครับ เกมนี้มีกระแสค่อนข้างจะสูงมาก คน hype เยอะ คนรอก็เยอะนะ แฟนแฮร์รี่พอตเตอร์เขาก็เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดนะ เพราะฉะนั้นเวทีนี้เนี่ยก็น่าจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับทั้งด้านของตัวเกม ที่น่าจะทำให้ทุกคนพอใจแล้วก็เข้าใจเห็นภาพของเกมมากขึ้น รวมไปถึงรายละเอียดด้านวันวางจำหน่ายด้วยนะ น่าจะมีนะ แต่จะมีหรือไม่อย่างไรก็เดี๋ยวรอชมกันครับ อีกแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเองครับ ประเด็นที่ 2สำหรับวันนี้นะครับ Stranger of Paradise Final Fantasy Origin เกมที่ Reimagine เกม Final Fantasy ภาค 1 นะ มีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ 18 มีนาคมนี้ และในตอนนี้คะแนนรีวิวจากสำนักรีวิวต่างๆ ก็เริ่มปล่อยกันออกมาให้ได้ชมกันแล้วนะครับ โดยวันนี้ผมได้นำเอาคะแนนที่รวบรวมจากเว็บไซต์ Metacritic มาให้ดูกันว่าเกมทำคะแนนได้อยู่ที่ 72 คะแนนจาก 43 สำนักรีวิวครับ โดยทิศทางของคำวิจารณ์เนี่ยจะเป็นไปในทางที่ว่า gameplay นั้นสนุกครับ มีความคล้ายกับ Nioh ผลงานเก่าของทีมนินจาผู้สร้างเกมนี้ แต่เนื้อเรื่องไม่ค่อยจะดี dialogue ก็แปลกๆ และกราฟิกค่อนข้างจะตกยุคไปหน่อย สำหรับใครที่ลังเลว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะหวดหน้าสอยมาเล่นหรือไม่นะ ช่วงนี้ก็ขอให้หา gameplay จากช่องต่างๆ มารับชมนะ ประกอบการตัดสินใจไปก่อน หรือจะโหลด demo ของเกมมาทดลองเล่นก็ได้นะ ซึ่งหากคุณตัดสินใจจะ pre-order ในตอนนี้ save เกมจาก demo จะเอาไปเล่นต่อในตัวเกมเต็มได้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า pre-order ไปเสียตั้งแต่ตอนนี้เนี่ย จะได้เล่นก่อนวันวางจำหน่ายจริง วันที่ 18 มีนาคมนี้ด้วยครับ ประเด็นต่อไปครับ Ghostwire Tokyo เกมที่จะให้เราได้เล่นเป็นหมอผีไล่ปราบวิญญาณในกรุงโตเกียวจาก Tango Gameworks นะครับ ค่ายในเครือ Bethesda ที่ Sony ไปดีลสัญญา Time Exclusive มาได้ ก็เป็นอีกเกมที่ใกล้จะวางจำหน่ายภายในวันที่ 25 มีนาคมนี้ครับ โดยในตอนนี้ก็มี preview ของเกมปล่อยออกมาแล้วกับ Content Creator หลายต่อหลายคนแล้วก็เว็บไซต์ชื่อดังทั้งหลายนะ ซึ่งแม้ในตอนนี้เนี่ยจะเป็นเพียงแค่การ preview นะยังไม่ใช่การรีวิวอย่างเป็นทางการ แต่ก็ทำให้เราได้เห็นภาพเกี่ยวกับตัวเกมมากขึ้น เพราะว่าเริ่มจะมีแนวทางคำวิจารณ์ออกมาแล้วครับ โดยความเห็นส่วนใหญ่ที่ผมรวบรวมมาได้ก็จะออกไปในทิศทางที่ว่าเกมเป็น Open World ที่มีกลิ่นอายของความสยองขวัญสไตล์ผีผีเจือจางอยู่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ไม่ได้ตั้งใจจะหลอกผู้เล่นแบบจริงจังเหมือนกับเกมสยองขวัญ full scale เสียเท่าไหร่ ซึ่งก็ดีแล้วนะครับสำหรับผมนะครับเพราะว่าผมเป็นคนขวัญอ่อนเล่นเกมผีไม่ได้นะ ด้านกราฟิกเนี่ยมีคนบอกมาว่ามี option ในการปรับแต่ง setting เยอะมากสำหรับเครื่องคอนโซลนะครับไอการปรับ setting ที่ว่าเนี่ยก็เป็นการเลือกจะเอาโหมด Resolution ที่มีความคมชัดระดับ 4K หรือว่าจะเลือก Performance เน้นเป็น FPS แล้วก็ยังสามารถที่จะปรับระดับต่างๆ ระหว่างกลางได้ด้วยครับ เช่น ถ้าเราต้องการเน้นหนักไปทาง Resolution เราต้องการภาพ 4K แต่ให้ได้ frame rate สูง ๆ ไปด้วย เขาก็มี option ให้ปรับนะ เพื่อที่จะให้แบบทุกอย่างมันสามารถสเกลได้ละเอียดตามความต้องการของผู้เล่นจริง ๆ นะ ซึ่งก็ถือว่าน่าสนใจดีทีเดียวนะครับ ช่วงนี้ถ้าใครสนใจเกมนี้ก็ต้องหาข้อมูลประกอบกันเยอะหน่อยอีกเกมหนึ่งครับ และประเด็นข่าวสุดท้ายของวันนี้นะเป็นประเด็นเกี่ยวกับ Elden Ring รายวัน แต่ก่อนที่ผมจะเล่าเนื้อหาของข่าวนี้ให้ทุกคนฟังเนี่ย ผมขออนุญาตแจ้งก่อนนะครับว่า เนื้อหาของข่าวนี้ spoil ตัวเกม และมันเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้แล้วด้วย เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะเสพอรรถรสของเกมด้วยตัวเอง ก็ข้ามข่าวนี้ปิดวิดีโอไปได้เลยนะ เพราะว่ามันเป็นข่าวสุดท้ายแล้วนะ แล้วก็ต้องขอความร่วมมือในส่วนของคอมเมนต์หลังจากที่ทุกคนชมวิดีโอนี้กันแล้ว ถ้าจะพูดคุยถึงเนื้อหาเกี่ยวกับตัวเกม ก็ให้ใส่คำว่า spoil ลงไปในคอมเมนต์เตือนผู้เล่นคนอื่นล่วงหน้าด้วยนะครับ เพื่อให้ผู้อ่านคนอื่นๆเนี่ยเขาได้ทราบแล้วก็รู้ตัวแล้วก็หลีกเลี่ยงได้ทันนะครับ เอาล่ะสำหรับเนื้อหาของข่าวจริง ๆ ก็คือ เราทุกคนทราบกันดีนะครับว่าจอร์จอาร์อาร์มาตินเนี่ยเป็นนักเขียนที่เก่งกาจและการที่เขาตอบรับมาเขียนโครงเรื่องให้กับ Elden Ring เนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากๆของวงการเกมเลย แต่ดูเหมือนว่าจะมีคนตาดีครับพบความลับว่าตัวจอร์จอาร์อาร์มาตินเนี่ยอาจจะมีการแอบใส่ชื่อของตัวเองลงไปในเกมครับ ซึ่งชื่อของจอร์จอาร์อาร์มาตินเนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินแต่ชื่อตัวย่อของเขาอย่างที่ผมก็เรียกกันอยู่นะจอร์จอาร์อาร์มาตินหรือบางคนอาจจะย่อให้สั้นไปกว่านั้นก็คือ GRRM ไปเลยเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยไอตัวจอร์จอาร์อาร์มาตินมันย่อมาจากจอร์จเรมอนริชาร์ดมาตินนี่คือชื่อเต็มของเขานะครับ ซึ่งคนที่พบความลับนี้เนี่ยมาจากเว็บไซต์ PC Gamer นะเขาบอกว่ามันช่างคล้ายกับตัวละครฝ่ายร้ายหลักของเกมนี้ 4 ตัวเลยทีเดียว นั่นก็คือ Godfrey Rennala ราดากอน และมาริกะ ซึ่งถ้าเราตัดเอาอักษรตัวแรกของทั้ง 4 ชื่อมารวมกัน ก็จะได้คำว่า GRRM George R.R. Martin เลยพอดีครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับเหล่าเทพและมนุษย์กึ่งเทพทั้งหลายภายในเกม ซึ่งก็เป็นตัวเดินเนื้อเรื่องหลักเป็นศัตรูที่เราจะต้องไปไล่ปราบไล่ฆ่าเนี่ย ก็มีชื่อสะกดด้วยตัวอักษร GRRM แทบทั้งสิ้นครับ เช่น Godfrey Godwin Godric Rennala Radagon Radahn Ricard Ranni Rena Marika Morgott Mohg Malenia Miquella Maliketh นี่แหละครับ คือทั้งตระกูลทั้งวงวาน Golden Lineage เนี่ยเป็น GRRM หมดเลยนะครับ โอ้โห นี่ทีเด็ดจริงๆ ผมไม่รู้ว่านี่เป็นการมโนผูกเรื่องผูกราวเอาเองของเจ้าของบทความของ PC Gamer หรือว่าเป็นความตั้งใจของปู่แกจริงๆนะครับ ซึ่งถ้าเรื่องนี้เป็นความจริงคือปู่แกตั้งใจจะใส่มาแบบนี้จริงๆ ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่โคตรน่าทึ่งเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวประจำวันที่ 15 มีนาคม วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่คราวหน้า ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมไปหาเกมอินดี้มาเล่นกันด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ